สวัสดีครับ
ครับผม
พี่มาโนชได้ป่ะครับ
ครับผม
โอเคถนอมนะครับพี่ครับ
พี่ถนอมไม่ไม่
ครับ
โอเคโอเคเมื่อกี้มีเรื่องที่ชาวบ้านเขาบอกเราบอกให้ไปพบนิติกรศาลเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยคดีทางแพ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วไปเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ใครอ่ะผมจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่เดี๋ยวพาดพิงไปเจอใครที่ศาลก็ไม่รู้พาไปพบทนายแล้วทนายก็เรียกค่าค่าขึ้นศาล อย่างเงี้ยครับพี่
ใช่
พี่มาโนชมีประสบการณ์พี่เล่าให้ฟังหน่อย
อ่า มันมันมันอย่างงี้ไงที่มันมันจะมีไอ้พวกนี้นะมันจะมีเขาเรียกไอ้ตีนลงตีนศาลนะ
ครับ
คือชาวบ้านเนี่ยมันจะไปไปอยู่แถวนั้นมันก็คือว่ามันก็เป็นเป็นอาชีพของมันน่ะมันจะไปอยู่แถวศาลนั่นแหละ
อืม
แล้วมันก็จะคอยดูมันจะมีคนเฒ่าคนแก่หรือลุงหรือป้าหรืออะไรเดินกันไปก็แง่แง่มันก็จะแหมเป็น
อืม
คือคนใจดีอ่ะ
ครับ
เข้าไปป้ามาทำไรป้ามาธุระอะไรครับยูอย่างนี้ อ่าป้าก็โอ้โหดีใจสิมีคนไปทักมีคนไปเจ้าหน้าที่ศาลมาคุยมาอะไรด้วยอ่ะ
โอ้ ครับ
มาเล่ารายการนะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอ่ะไปไปเดี๋ยวผมพาไป มันก็พาไปหาทนาย
ครับ
มันมันเตรียมกับทนายไปแล้วทนายมันมันจะมีค่าหัวไปให้พวกทนายนะ
อืม
ถ้าคุณพาเคสมาคุณพาเคสมาให้ผมอ่าคดีนี้
อืม
ถ้าเคสใหญ่ก็เป็นหมื่นเป็นพันเป็น อะไรไปถ้าคดีไม่ได้ก็สองพันสามพันห้าพันหกพันไง
ครับ
อ่ามันก็มันก็มันก็มาเรียกเนี่ยมันเรียก คุณถนอมมาแนะนำให้ไปพบนิติกรจังหวัดไอ้ไอ้นิติกรศาล
ครับ
ทีนี้ไอ้ตาคนนี้แกก็ไปอะไปยังว่าแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ไอ้คนไหนนิติกรศาลหรือไม่ศาลก็ไปก็ไปเจอไอ้ชนปังตอของไอ้พวกนี้เข้าไง
ครับ
มันก็เรียกหกพัน
อืม
อ๋อหกพันกำหนดไว้เลยเหรอหกพัน
แกก็สงสัยแกแกก็โทรมาหาคุณถนอมว่าทำไมผมต้องเสียตังค์ด้วยแนะนำไปฟรีแล้วทำไมต้องมาเสียตังค์
ใช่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 
ใช่
ใช่
แล้วก็แล้วก็อีกงานหนึ่งนะพี่นายเพราะที่มันอาชีพหากินของมันนะอย่างพวกอย่างพี่ไปมีเรื่องอย่างลูกลูกเต้ามีเรื่องไปคุยที่ทางที่ศาลเสร็จต้องประกันตัว
ครับ
เราเราเป็นคนบ้านนอกคน เข้าไปเนี่ยเราไม่รู้จะไปเอาหลักทรัพย์ที่ไหนใช่ไหม
ครับ
ก็มาเดินชนไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกนี้ก็
ไอ้พวกนี้ก็รับเป็นนายประกัน
ค่ะ
อ่าได้ประกันก็มันมันมีเท่าแก่มีอะไรมาไปแล้วหมดแล้วแหละ
แล้วก็เรียกเงินใช่
ประกัน
อืม
ประกันนี่มันยิ่งกว่าไอ้ไอ้เงินกู้นอกระบบนะ
อืม
หมื่นละไอ้ไอ้แสนละหมื่น
แสนละหมื่นแปลว่าถ้าต้องประกันตัวหนึ่งแสนจ่ายให้ผมหนึ่งหมื่น
นะ แสนละ
ถ้าประกันสองแสนก็ต้องจ่ายสองหมื่น
อ่าหนึ่ง
ประกันตัวให้
สองหมื่นแล้วก็ อ่าแล้วก็แล้วก็จะมีค่าในหน้าให้คนนั้นไม่สองพันในคนที่เดินน่ะ
เออแล้ว
เดินพามาชนไอ้ส่วนมากเดินคนเดินมาชนไอ้พวกเจ้าหน้าที่ศาลอะไรไอ้พวกไอ้ไอ้พวกทะเบียนศาลพวกอะไรพวกนี้ตัวเล็กๆอ่ะ
อืมแล้วแล้ว
แต่เราก็ไม่อยากจะไปเอ่ยอ้างว่าเจ้าหน้าที่ศาลมากเดี๋ยวจะหาว่าเราไปดูหมิ่นศาลอะไรเงี้ยแต่มันก็มีหมดแหละแต่กระบวนการเนี่ย
เอาว่าเอาว่าเป็นพวกหากินอ่ะไม่ไม่ใช่ศาลอ่ะไม่ใช่จะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ใช่นิติกรไม่ใช่เจ้าหน้าที่อ่ะแต่มีคนหากินเป็นเขาเรียกตีนโรงตีนศาลอยู่แบบนี้
ใช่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  ไม่ใช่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 ไอ้ไอ้ อ่านั่นแหละแล้วมีโรตีศาสตร์
คือดูเหมือนเขาจะช่วยนะแต่ช่วยให้ให้ คือช่วยคือจริงๆเขาช่วยแต่ว่าช่วยแล้วสุดท้ายก็ต้องเสียตังค์
อืม
อ่าโอเคขอบคุณพี่มาโนชที่ให้ความรู้เรื่องนี้เวลา
ใช่ใช่ แต่ทีนี้ ทีนี้เสียเสียเสียมันก็เสียมันก็หักเผื่อเปอร์เซ็นต์ในคนที่พามาเลยอย่างมันถือว่าคดีเนี่ยห้าพันเนี่ยแต่ชนเองห้าพันเนี่ยแต่ให้คนที่พามาต้องเจ็ดพันคือไปให้คนนั้นสองพัน
ครับ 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 โอเคขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ สรุปตรงนี้นะถ้าจะไปพบที่ศาลเพื่อไปพบนิติกรไปพบนิติกรอย่าไปพบใครมาชักชวนไปไหน
อืม ค่ะ